วันนี้ผมลงมาสวนครับ นี่ผมเจอ เนี่ย ตรงนี้มันมีต้นยางนาที่มันล้มอยู่ก่อนครับ อุตส่าห์ปลูกมาตั้ง 4-5 ปี มันมาล้มเฉยเลยไม่รู้มันตายเพราะอะไร แต่ก็ยังดีที่มันตายแล้วมันออกเห็ดให้อ่ะ เนี่ย เป็นเห็ดเขาเรียกว่าเห็ดขอนขาวครับ เนี่ยมันกินได้นะเห็ดอย่างเงี้ย แกงใส่ผักกาดเนี่ยอร่อยเลยล่ะ เมื่อวานผม ตึงขึ้นไปแล้วไปถามว่าผมแล้วว่าเป็นเห็ดอะไร ใช่เห็ดลมเห็ดอะไรหรือเปล่า คนเหนือกินอ่ะ ก็บอกว่าเป็นเห็ดขอนขาวตระกูล เดียวกันกับเห็ดลมนั่นแหละ มันก็กินได้ โชคดีเลยเนี่ยตรงนี้ มันไม่มีเห็ดที่ออกกับรากครับ แต่มันมีเห็ดที่ออกกับต้นตาย มีอย่างนี้ก็โอเค อย่างน้อยมันก็ได้ใช้ประโยชน์อยู่ จะเสียดายมากก็ไม่ได้ ต้นยางนามันล้มอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็มีพี่น้องของมันอยู่ตรงนี้ด้วย เนี่ย ถึงตายแล้วก็ยังเป็นประโยชน์ครับ เยอะเลย เยอะเลยครับ แกงใส่ผักกาดนี่อร่อยเลยนะเนี่ย อาหารเหนือ มาวางนี่ครับ เมื่อวานนี้ฝนตกหนักมากมากๆเลยครับ เนี่ย น้ำไหลมาตามห้วย ปกติมันจะแห้งตลอดเวลานะ ทีนี้ฝนตกมากเลยแหละ เลยมีน้ำไหลมา ตรงนี้ก็มีต้นยางนาอีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้ผมก็ปลูกไว้ตั้งหลายปีแล้วเนี่ย ปลูกตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้วเนี่ย 5-6 ปีแล้ว ใส่เชื้อเห็ดด้วย แต่ เห็ดที่ต้องการให้ออกไม่ออกครับ ลำบากจริงๆเลยพระผ่า มันออกเห็ดอะไรไม่รู้อย่างอื่นนะเห็ดที่มันไม่กินได้ครับเรียกเห็ดข้ามเห็ดอะไรไม่รู้ สีเหลือง กินไม่ได้ แต่ไม่เป็นไร ปลูกไปเถอะ ถึงแม้ไม่ได้กินเห็ดมันก็ได้ใช้ประโยชน์อย่างอื่นสักวันแหละ ต้นมันสูงมากเลยนะเนี่ย ฝนตกลงมาเยอะ ผมก็เสียกล้วยไป ต้นใหญ่ด้วยล้มกำลังออกเครือกล้วยเลยเนี่ย เสียดาย มันยังไม่อวบอิ่มเต็มที่ ก็ยังเหลือ ต้นไม้อะไรที่ยัง โอเคอยู่ ทุเรียนแตกยอดใหม่ตอนนี้ฝนตก เอาละครับไว้ เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ